สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ K.Bi 168 นะฮะ มีข่าวจะมาแจ้งนะก็คือจักรยานพับนี่นะฮะจากญี่ปุ่นนะ Doppelganger นะฮะนี่นะฮะ Doppelganger นะฮะ ก็คือ Doppelganger นี่มีนี่เป็นรูอย่างนี้นะฮะรถจักรยานพับนะฮะ เฟรมอลูมิเนียมนะฮะ เฟรมเหล็กก็มีนะอลูมิเนียมก็มีเบาๆนี่ก็คือว่าเขาเจาะเพื่อลดน้ำหนักให้เลยตรงนี้นะฮะ Doppelganger นะฮะเนี่ย นะ Doppelganger นะฮะมีอยู่กี่คันไม่รู้นะฮะมีทั้ง disc กับนี้นะฮะทั้ง disc กับตัวก้ามปูเขาเรียกนะนี่ นะฮะอันนี้ก็เป็น disc นะฮะ ขอบอกว่า เขาขายตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะฮะลดราคานะฮะเริ่มต้นที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทถึง 6,000 กว่าบาทนะฮะแล้วแต่สเปคแล้วแต่อุปกรณ์ของรถนะฮะแต่ต่ำสุดเนี่ย 4,000 นิดๆนะฮะ 4,000 กว่าบาท ลองมาดูได้เลยนะฮะ K-Bike 168 นะฮะเดี๋ยวผมจะปัก location กับรายละเอียดไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะไม่ว่าจะเป็น LINE หรือเบอร์โทรนะฮะทุกอย่างเลยนะฮะ Doppelganger นี่นะฮะ Doppelganger มีเกียร์ด้วยนะฮะแล้วก็ดูชุดแต่งของเขาแต่ละคันนะมีที่พักมือนะฮะดูตัวมือตบเกียร์นะฮะ ขอบอกว่า 4,000 บวกบวกนิดๆถึง 6,000 บวกบวกนะฮะแล้วแต่รุ่นนะฮะผม ไม่สามารถระบุได้อ่านอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยถ้าเกิดไม่มี disc เนี่ยประมาณ 4,000 กว่าบาทนะฮะ นี่นะฮะไม่มี disc นะฮะมีเกียร์อยู่แล้วนะแล้วก็มี disc เนี่ยก็ 6,000 กว่าบาทนะฮะมีตั้งแต่ 4,000 กว่าบาทถึง 6,000 บาทนี่ล้างไปเลยล้างสต็อกเลยนะฮะตรงนี้เนี่ย ลดให้นี่เขาจะมีชุดแต่งตรงนี้นะมีเนี่ยนะ นี่นะฮะ ก็คือว่าฝากกระซิบมานะฮะฝากกระซิบมานี่ดูล้อนะฮะสวยๆเนาะ 4,000 กว่าบาทนะฮะถึง 6,000 กว่าบาทนะฮะ Doppelganger นะฮะเป็นรถอย่างนี้นะฮะ ผมเข้าไปไม่ได้นะแต่ว่าลองดูหลายคันอยู่นะนี่นะฮะก็คือว่าเฟรมเนี่ยเขาจะเจาะตรงกลางนะฮะเพื่อว่า เขาเรียกว่าให้มีการลดน้ำหนักนะฮะ นี่เฟรมแข็งแรงนะดูอย่างนี้ดีกว่า นี่นะฮะเข้ามาถึงนี้ นี่จอดเรียงกันอยู่นี่นะกี่คันเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คันนี้นะฮะก็คือเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าๆนะฮะถึง 6,000 กว่าบาทนิดๆนะฮะไม่เกินนั้นนะฮะ แล้วแต่นะฮะอย่างเช่นคันนี้ผมว่าน่าจะ 6,000 กว่าบาทนะฮะเพราะว่าดูจากล้อนะชุดแต่งต่างๆนะฮะ น้ำหนักนะฮะน้ำหนักเบานะฮะ นี่น้ำหนักเบานะฮะ นี่นะฮะแล้วก็ดุมล้ออยู่สีส้ม นี่ นะเป็นดิสด้วย นะน้ำหนักเบาดู นี่ นะขอบล้อก็แต่งมาเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ Doppelganger นะฮะแล้วก็ตัวแฮนด์ ตัวแฮนด์นี้เขาก็แต่งมาสุดฤทธิ์สุดเดชกันนะเนี่ยมีที่พักมือมีกระดิ่งนะฮะนี่มือตบเกียร์ ต่างนะครับ ก็คือเป็นรถที่ สวยนะฮะแล้วก็ แบรนด์ดีเลยนะฮะของญี่ปุ่นนะ อันนี้เป็นมือสองนะฮะ Doppelganger นะฮะ เดี๋ยวไปถามเลยดีกว่าตรงๆ นี่นะที่เห็นอยู่นี่นะ
เอายังไงดีวะเดี๋ยวนะตื่นเต้นจังเลย พอใส่ชุดหญิงแล้วตื่นเต้น
นี่นะต้องถามเจ้าของร้านกันสดๆเลย Doppelganger ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ Doppelganger ค่ะ
Doppelganger 4,000 กว่าบาทถึง 6,000 กว่าบาท
ใช
ที่กองอยู่นั้น
่
9 คัน
ค่ะเริ่มต้นที่ เอาจริงๆเราขายอยู่ประมาณ4,000
4,000
บวกๆแล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้เราจัดรายการอยู่เริ่มต้นที่ 4,000 ขึ้นไปค่ะ
แล้วก็คันที่ top เลยก็ 6,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง เมื่อกี้เห็นคัน top อยู่หลายคันเป็น่ดิสเบรกดุมล้อ่สีส้มเกียร์แบบ
ใช ใช ค่ะ ปลดล้อเร็วแกนล้อปลดเร็วหน้าหลัง
ปลดล้อเร็วแล้วก็แต่งที่แฮนด์ที่จับเรียบร้อย
ใช่มีแฮนด์พักก็มีบางคันเป็นล้ออลูมิเนียม2ชั้นก็มีค่ะ
ก็ เป็นเฟรมอลูมิเนียม
เฟรมอลูมิเนียม
เบาเมื่อกี้ผมลองยกดูแล้ว แล้วเจาะด้วยนะ Doppelganger
ค่ะ เจาะ และเอกลักษณ์ของ Doppelganger จะมีแกนท่อนอน2ท่อคู่แล้วเจาะรูจากโรงงานเพื่อลดน้ำหนัก
นะ 9 คันนี้ไม่เกิน 6,000 กว่าบาท 6,000 นิดๆดีไหมนะ
ใช่ ใช่
นะฮะเริ่มต้นที่ 4,000 นะไม่เกิน 6,000 เอาไปเลยนะ ถ้าเอาทั้งหมดก็ได้นะเขาอาจจะลดให้เยอะกว่านี้นะถ้าจะเอาทั้งหมดเลยนะ นี่เอาไปแจกเลยว่ะนี่นะฮะ Doppelganger นะฮะ เนี่ย DP นะฮะ Double G D G G D P นะฮะแกง นี่ นะฮะ คือตรงนี้นะฮะถามมาให้แล้วโอเคใครสนใจทักมาได้เลย K.Bi168 นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะให้เบอร์ติดต่อไลน์ต่างๆไว้ให้นะฮะคันสีขาวก็สวยสีส้มสีจะเห็นว่าสีสันก็สวยนะตรงนี้นะฮะ GDP หรือ GOP ก็ไม่แน่ใจนะฮะ นี่ สวยน่าใช้นะฮะ เป็นจักรยานพับนะฮะพับได้ด้วยนะ พับได้ด้วยนะฮะ
พี่หยก พี่หยกจอดขนานเลยไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าจอดขนานตรงๆเลยพี่หยกเดี๋ยวรถมันยิงตูดไปจอดตรงๆค่ะตรงๆขนานปิดหน้าร้านเลยจ้ะ VIP จ้ะ อ่า ลงรถวันนี้ตอนตี 4อะพี่หยกเดี๋ยวเจอกันค่ะถอยรถดีๆก่อนจ้า